สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชม และก็ท่านสมาชิก และก็ทุกท่านขอบพระคุณมากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนให้กับผมด้วย เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 19 นะครับ เดือน 7 2564 นะครับ เป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็หวยฮานอยไปพร้อมกันเลยครับ ผมให้สองหางนะครับ 324 435 23 34 24 64 35 นะครับ เบิ้ล 22 44 11 นะครับ โปรดพิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นนะครับ เป็นแค่แนวทาง เป็นสะพานให้ท่านไต่นะครับ ให้ท่านเลือกเอาตัวที่ท่านชอบนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดพิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มีทั้งเข้าแล้วก็มีทั้งหลุดนะครับ มีทั้งได้ก็มีทั้งเสียนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ อันนี้หวยลาวพัฒนานะครับ วันที่ 19 ค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ท่านอยากเล่นเอาฮานอยก็ไปด้วยกันได้นะครับ อันนี้คือผมออกมานะครับ ถ้าเข้าก็คือเข้านะครับ ถ้าหลุดก็คือหลุดนะครับ ผมก็ไม่บรรยายมาก เอาคร่าวๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ